สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีข่าว น่าสนใจมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน อีกหนึ่งคลิปนะครับความเหลื่อมล้ำในไทย เปิดรายชื่อจังหวัดที่มีคนจนมากที่สุด สิบ อันดับแรกนะครับคลิปนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่อง คนจน ที่ประเทศไทยบ้างนะครับเห็นแต่ เอฟ ซี ไปโอนไปบริจาคให้ข้างๆบ้านนะครับคลิปที่ผ่านมาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจในเนื้อหาคลิป ที่ผ่านมานะครับผมขอบคุณมากๆครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละครับ ความยากจนในไทย ยังเป็นปัญหาที่ซับซ้อน ได้รับการกระทบ ได้รับผลกระทบจากปัจจัยหลายประการเช่น ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ การเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อ การเข้าถึงการศึกษา และการดูแลสุขภาพที่ไม่เท่าเทียม แม้ว่ารัฐบาล มีความพยายามลดความยากจน แต่พื้นที่ ชนบท ยังคงได้รับผลกระทบ สัดส่วนคนจนในไทยน้อยลงนะครับ รายงานการวิเคราะห์สถานการณ์ความยากจน และความเหลื่อมล้ำในประเทศฉบับล่าสุด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่เมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช ระบุสถานการณ์ความยากจนของประเทศไทยว่า มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคนจนทั้งสิ้นประมาณ สองจุดสามเก้า ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนคนจนร้อยละ สามจุดสี่หนึ่ง ของประชากรทั้งหมด ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสี่สาม โดยสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสี่สาม นะครับ โดยเส้น ความยากจนปรับสูงขึ้นเล็กน้อย อยู่ที่ สามพันสี่สิบสาม บาท ต่อเดือน ต่อคนนะครับจากภาวะเงินเฟ้อชะลอตัว ทั้งนี้คาดว่าสาเหตุสำคัญของการปรับตัวดีขึ้นของสถานการณ์ความยากจน ในช่วงที่ผ่านมา เป็นผลมาจากการขยายตัวของเศรษฐกิจภาคเกษตรกรรม มีสัดส่วนแรงงานยากจนสูงที่สุด ประกอบกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเปิดโอกาสให้คนจน โดยเฉพาะผู้ที่เคยตกหล่นจากการลงทะเบียนรอบก่อนหน้านะ ทั้งนี้คาดว่าสาเหตุสำคัญของการปรับตัวดีขึ้นของสถานการณ์ความยากจนที่ผ่านมานะครับ เป็นผลจากการขยายตัวของเศรษฐกิจเกษตรกรรมนะครับมีสัดส่วนแรงงานยากจนสูงขึ้นนะครับ ประกอบกับการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ สามารถเข้าถึงบริการสวัสดิการต่างๆของภาครัฐมากขึ้น นอกจากนี้ หากพิจารณาในระดับครัวเรือนพบว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีครัวเรือนยากจนประมาณ หกจุดแปดหก แสนครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้าหก ของครัวเรือนทั้งหมด ลดลงจากประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านครัวเรือน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในพื้นที่นอกเขตเทศบาลมีสัดส่วนครัวเรือน ยากจนสูงกว่าในเขตพื้นที่เทศบาลถึง สองจุดศูนย์หนึ่ง เท่า อย่างไรก็ตาม หากต้องการแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืน ควรให้ความสำคัญกับความเปราะบางของความยากจน หรือกลุ่มคนที่มีความเป็นอยู่ ใกล้กับเส้นความจน เส้นความยากจนนะครับ กลุ่มคนที่มี ความเป็นอยู่ มากกว่าหรือน้อยกว่าเส้นความยากจนเล็กน้อยนะครับ ตามที่เขาวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากกลุ่มดังกล่าว มีโอกาสที่จะกลายเป็นคนจนได้ง่าย ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้ย่อมส่งผลต่อความเป็นอยู่และศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระยะยาว เพราะไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้อย่างยั่งยืน หมายถึงว่า แจกเงินหมื่นแล้วก็หมด เอ่อ เงินหมด นะครับ ดัชนีมันก็จะดีดขึ้นมาหรือเปล่า <laughs> นะครับผม นะครับ จังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงสุด สิบ อันดับแรก หนึ่ง ปัตตานีสัดส่วน ยี่สิบสามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สอง นราธิวาสสัดส่วน สิบเก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ อันดับสาม แม่สอด สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ พัทลุง สิบสองจุดสองศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ห้า สตูล สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก หนองบัวลำพู เก้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ตาก สัดส่วน เก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับแปด ประจวบคีรีขันธ์ สัดส่วน เก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้า ยะลา เก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สิบ ตรัง สัดส่วน แปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัตตานีและแม่ฮ่องสอนติดอยู่ในห้าอันดับแรกของจังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงสุดต่อเนื่องกันอย่างน้อย สิบห้า ปีปาดนะครับ สิบห้า ปีเลยนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความยากจนเรื้อรังในจังหวัดดังกล่าว นอกจากนี้หากพิจารณาจาก สิบ จังหวัดแรกที่มีสัดส่วนคนจนสูงสุดในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก จะพบว่า ห้าในสิบ จังหวัดได้แก่ปัตตานี นราธิวาส แม่ฮ่องสอน ตาก และยะลา ปัตตานีและแม่ฮ่องสอนติดอันดับหนึ่งในห้าของจังหวัดที่มีสัดส่วน คนจนสูงสุดต่อเนื่อง สิบห้า ปีนะครับ งานเกษตรมีสัดส่วนคนยากจนสูงนะครับ พวก เกษตรกรนะครับผม เมื่อพิจารณากลุ่มที่มีส่วนร่วม ทางเศรษฐกิจพบว่าคนเปราะบาง ต่อความยากจนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอิสระหรือเป็นลูกจ้างในภาคเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยมีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ประกอบธุรกิจส่วนตัวโดยไม่มีลูกจ้าง และร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์หก เป็นลูกจ้างเอกชน ในกลุ่มที่เป็นแรงงานภาคเกษตรกรรม สามในสี่ เป็นการปลูกข้าว ปลูกพืชยืนต้นอื่นๆ และการสนับสนุนการผลิต พืชผล ทำให้การประกอบอาชีพจำเป็นต้องพึ่งพาปัจจัยทางด้านสภาพแวดล้อมเป็นสำคัญ และส่งผลให้ได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนของสภาพภูมิอากาศค่อนข้างสูง โดยเฉพาะปัญหาจากฝนทิ้งช่วงและภัยแล้งในพื้นที่ปลูกข้าวนาปี ในช่วงต้น ฤดูกาลเพาะปลูกและปริมาณน้ำที่มีอยู่ในระดับต่ำ กล่าวได้ว่าลักษณะของกลุ่มคนเปราะบาง ต่อความยากจนบ่งชี้ให้เห็นถึงสาเหตุ เชิงโครงสร้างสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความเสี่ยงต่อ การกลายเป็นคนจน ซึ่งได้แก่การอาศัยอยู่ในครัวเรือน ที่มีหัวหน้าครอบครัวนะครับ มีระดับการศึกษาต่ำ มีสมาชิกครัวเรือนอยู่ในวัย พึ่งพิง และไม่มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจสูง และประกอบอาชีพอยู่ในภาคเกษตรกรรม ที่มีผลิตภาพต่ำ ทำให้มีรายได้ไม่พอ ต่อค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ปัจจัยดังกล่าวทำให้เกิดความเปราะบางทางเศรษฐกิจของครัวเรือนที่ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เศรษฐกิจ กระจุกตัวอยู่ในเมือง อันนี้จริงนะครับ ประชากรนอกเขตเทศบาลเผชิญกับภาวะยากจนในสัดส่วนที่สูงกว่า ประชากรที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ โดยสัดส่วนคนจนนอกเขตเทศบาล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหกหนึ่ง ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ขณะที่สัดส่วนคนจนในเขตเทศบาลอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้าห้า ลดลงจากร้อยละ สี่จุดหนึ่งเก้า ซึ่งสอดคล้องกับแนวโน้มสัดส่วนคนจนในระดับประเทศที่ลดลง สาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ประชากรนอกเขตเทศบาลมีภาวะยากจน ในสัดส่วนที่สูงกว่าคือ การกระจุกตัวของกิจกรรม ทางเศรษฐกิจในเขตเทศบาล ทำให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรและบริการต่างๆน้อยนะครับ นอกจากนี้สาธารณูปโภคพื้นฐานอาทิ ระบบขนส่งสาธารณะ ระบบสื่อสารโทรคมนาคม และน้ำประปาในเขตเทศบาลมักจะมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมพื้นที่มากกว่าส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาลดีกว่า และมีโอกาสพัฒนาตนเองได้มากกว่าครับ ออกเป็นบทวิเคราะห์ของสำนักงาน สถิติ พัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับผมที่เขาไปวิเคราะห์มาว่าประเทศไทยเรา ยังมี จังหวัดที่ยากจนอยู่กว่าสิบประเทศเอ้ยสิบ สิบจังหวัดนะครับที่เรามาข้างต้นนะครับ นะครับส่วนมากก็มีภาคเหนือ สองจังหวัดภาคอีสานหนึ่งจังหวัดนั่นก็เป็นภาคใต้นะครับ ครับ คลิปนี้เอาแนววิชาการมาเล่าให้ฟังหน่อย มีข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ติชม มาคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ